สวัสดีทุ่งนายามเช้าศรีสะเกษนะครับศุกร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับสองห้าหกแปดใกล้สิปีใหม่เลยเด้อครับนี่ออกมาหน้าครับมาเบิ่งมาเก็บมะกอกนะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนี่ครับต้นมะกอกโอ้ รกคักบัดนี่
อืม
โอ้
โอ้ยไม่เลย
มื้อนี้สิบเก้าองศาแล้วก็ฟ้าครึ้มครับนี่ เมฆเป็นแบบ จังซี่เลยนะครับเนาะ ฟ้าปิดนะครับมื้อนี้คล้ายๆสิมีฝนได้ซ้ำไปเนาะ เสียงรถไถนาเพิ่นสูบน้ำนะครับเนาะรถไถนาเดินตาม ฟังฮองโอ้ยเฟือง <laughs> เก็บแล้วครับนี่มะกอกโลนนี่
เพราะว่าวันนี้บ่ต้องไปหายากเลย
อืม บ่ต้องไปหายากขนาดนี้เอาแบบโลนๆเลยนี่
โอ้กำลังหล่นนี่
มันสุกแล้วเอาไปใส่ส้มตำเนาะ
ไปตั้งนานละ แม่น
อู้หลายคัก
โอ้มันหล่นหลายเนาะ
ถือใจเลยครับนี่
บ่ต้องไปไปจิไปยุไปยุมันแล้ว
โอ้ถือใจถือใจ นะครับ
มาถึงเวลาอยู่เด้นี่
มาถือเวลาอยู่ อืม
ตอนเช้าบ่ทันมีคนมาเก็บ
นี่โอ
อืม้ มันหล่นเองเลย
ตั้ง
อู้พุ่น
บางเดือนที่แล้วผมมาสั่นแล้วจดว่า
โอ้เป็นหยัง
นะครับ
นี่ลูกใหญ่นำแม่เด้อ
อืม
พุ่นน่ะ
นั่นครับแป๊บเดียวเองโอ้
ลูกใหญ่จนว่า
ได้หลายโคกอยู่เด้อนี่ตำสมฮงนะครับสมบักทั่วใส่ต้มปลาก็ได้
กำลังกิน
โอ้บักกอกปลาแม่นบ่ เอิ้นบักกอกปลาบ่
ส้มตำนี่บ่รู้คือกัน
เออ
รู้แต่ว่าเอาไปตำส้มตำ
บักกอกน้ำเขาซื้อกินในรถผลไม้เนาะ
อืม
โอ้หลายอยู่ครับนี่
เอ้าอยู่ผู้เดียวมาเก็บไว้
บ่มีดอก หรือว่าของเพิ่นบ่เพิ่นเก็บให้คนบ่ นี่เช้าๆนะครับน้องบรรยากาศ หัวหน้านะครับโอ้เสียงนกฮ้อง
นี่ว่าไงไปใส่
มันใบมันโลนมันเหลือแต่หน่วย ดกขากปีนี่ โอ้มาหลายเทื่อแล้วเอาบ่ได้เนาะวันนี้มาเก็บแบบง่ายๆเลย โอ้ไผเนาะเก็บไว้บ่กล้าเอาเพิ่นดอก
เออ
หรือเก็บไว้หลงก็บ่จัก อืม
คือมันคนมาเก็บไว้รอบหนึ่งละ
อืม เอาเช้า เอ่อ มื้อนี้นะครับเนาะพามาเบิ่ง ต้นมะกอกอีกรอบนึงนะครับตั้งแต่นะไอ้เดือนที่แล้วก็มาเก็บก็ยังไปบ่มสุกอยู่เลย แต่ตอนนี้ก็ ออก หลายนะครับเนาะเลย พาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านนา แห้งเร็วขนาดนี้ครับ บ้านนาเฮา ลมหนาวมาใส่ปีใหม่บ่มือลมมาเมื่อคืนนี่ อ้าวครับบรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้ นะครับ อ่านได้หลายเลย
ได้หลายแล้ว จะคงถุงเลยล่ะ
เอาครับ
กำลังกินเลยแหละแบบนี้
กำลังกินเลยโอ้หน่วยกำลังฉ่ำๆเลยเนาะ
เนาะกินแบบนี้โอ้ย
กำลังสุกแก่จัดเลย
ตำส้มตำจั่งซี้เลย
เออเรามื้อนี้นะครับเนาะ หลายเลยนี่เพิ่นปลูก อ่าผักดีเพิ่นสูบน้ำใส่ คลองอีสานเขียวนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นอุทุมพรนะครับฝั่งนี้เป็นโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่ คนละอำเภอคนละตำบลพร้อมนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาเอาครับพุ่นผมเห็นหญ้าหัวงอกอยู่ขาวๆพุ่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับในคลิปต่อไปนะครับเนาะพอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวพอกัน อีกคลิปต่อไปนะครับผมนี่